การเล่นซุกซนไปแล้วไม่มีใครช่วยดูแลนะมันก็อันตรายเหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่ชี้เห็นว่าเด็กเราขณะนี้นี่ขาดภูมิคุ้มกันเยอะมากความก้าวร้าว นะครับที่มันเกิดขึ้น นะครับแล้วก็ตอนนี้เราผู้ใหญ่นี้ไปแก้ไขปัญหาปลายเหตุเยอะมากเลย วันนี้เราฟังเรารู้อยู่ว่าต้นเหตุเนี่ยอย่างที่แต้วพยายามจะนำเสนอเนี่ยนะมันเป็นการแก้ที่ตั้งแต่ จริงๆแล้วตั้งแต่เด็กอยู่ในท้องนะตั้งแต่เด็กอยู่ในท้องพ่อแม่เนี่ยนะจะดูแลอย่างไรให้เขาออกมาในลักษณะที่เป็นจิตใจที่ไม่ก้าวร้าวเนี่ยนะแล้วพอออกมาแล้วนะครับสภาพแวดล้อมที่จะเอื้อเขายังไงเนี่ยเราจะเห็นใช่ไหมฮะว่าขณะนี้ภัยรอบตัวเด็กเยอะมากเนาะเรื่องการค้ามนุษย์เรื่องการจับเด็กไปเป็นขอทานไปทำให้พิการต่างๆเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ ยาเสพติดนะที่เป็นปัญหาทั่วประเทศและในท้ายที่สุดเนี่ยมันกลับมาเป็นภัยของสังคมเนี่ยนะครับ เผลอๆมีครูไปแอบขายยาบ้า เดี๋ยวนี้ทั้งพระทั้งครูบางพื้นที่เป็นปัญหา นะครับ เอาเร็วๆนะครับอันนี้เคยฉายพวกเราดูแล้วเพียงให้ดูว่าความรุนแรงของเด็กเรื่องเพศเรื่องความรุนแรงเรื่องยาเสพติดนะสามเรื่องเนี่ยเป็นเรื่อง รวมทั้งการไม่มีภูมิคุ้มกัน นะครับถูกอะไรนิดๆหน่อยๆก็ประชดชีวิตฆ่าตัวตายนะครับอันนี้เริ่มเห็นมากขึ้น นะครับ และบางคนก็นึกว่าพอไปเรียนสูงแล้วจะเอาตัวรอดใช่ไหม นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยภูมิคุ้มกันไม่มี นะครับภูมิคุ้มกันไม่มี ข่าวเยอะมากครับขณะนี้ข่าวเยอะมากทีนี้ ไอ้นั่นคืออาการของเด็กเนาะ ถ้าเราเป็นหมอเนี่ยพอเราวินิจฉัยอาการของเด็กขณะนี้พฤติกรรมของเด็กเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยพ่อแม่ผู้ปกครองโรงเรียนแล้วก็ชุมชนเนี่ยเขามีความเข้มแข็งกว่านี้ถูกไหมฮะ นะชีวิตของ สังคมต่างๆพวกนี้มันไม่ได้เป็นแบบปัจจุบันนะ สมัยก่อนไม่มีโทรทัศน์ไม่มีทีวีไม่มีมือถือไม่มีมอเตอร์ไซค์อะไรต่างๆนะ เด็กกลับมาครูให้ทำการบ้านก็ทำการบ้าน นะครับพ่อแม่ให้ทำงานก็ทำงานแต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วตัวล่อเยอะมากเลยใช่ไหมครับที่จะทำให้เด็กเนี่ยไม่มีพฤติกรรมอย่างที่เคยเป็นในยุคเรา ขณะเดียวกันพ่อแม่ก็เริ่มจัดการกับเด็กไม่ได้แล้ว <laughs> ตามไม่ทันแล้วก็ไม่สามารถจะจัดการกับลูกตัวเองได้ นะครับเพราะพ่อแม่ก็ยุ่งกับเรื่องทำมาหากินพวกเราทำโรงเรียนครอบครัวจะทราบทันทีเลยว่าเวลาไปเชิญพ่อแม่ผู้ปกครองมานะหลายๆที่บอกว่าเป็นหน้าที่ครูเป็นหน้าที่อะไรต่างๆนะทั้งที่พ่อแม่เป็นครูคนแรกของลูกเนี่ยนะแต่ปัจจุบันเนี่ยนะครับพ่อแม่กลับปฏิเสธความเป็นครูคนแรกของลูกใช่ไหมครับนะฮะ โรงเรียนอย่างที่เราพบนะครับว่าถ้าโรงเรียนไปเน้นวิชาการมากนะถูกไหมครับไปเน้นวิชาการแล้วไม่เข้าใจเด็กสอนแบบ ผู้ใหญ่ไปครับทำเด็กให้คิดแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมครับเด็กมันก็ไม่เอาอ่ะเพราะเราไม่เข้าใจเด็ก แล้วผมพูดล้ออยู่เสมอว่าเราเคยเป็นเด็กนะแต่เด็กมันไม่เคยเป็นผู้ใหญ่นะ นะฮะแทนที่เราจะปรับเข้าไปหาเด็กแต่พยายามที่จับเด็กให้กลายเป็นผู้ใหญ่เนี่ยนะครับอันนี้คือความที่เราลืมตัวนะครับและที่สำคัญสื่อนะที่มันทะลุทะลวงเข้ามามากนะครับ บางทีเราบอกว่าทำไมเด็กมันดื้อเด็กมันสอนยากลืมไปว่าขณะนี้เด็กมันเรียนรู้ตลอดเวลาแต่มันรับเรียนรู้ทางไหนล่ะใช่ไหมครับสื่อที่มันรับอยู่นะครับตัวอย่าง สารพัดอย่างที่มันผ่านมาทางสื่อมาทางโทรทัศน์มาทางทีวีเนี่ยนะเยอะแยะทั้งหมดใช่ไหมครับนะฮะซึ่งในตรงนี้เนี่ยพ่อแม่ไม่มีเวลามานั่งคิด ตรงนี้เราก็จะเห็นว่า